ร้านเปิดจ้า มาไม่เสียเที่ยวนะจ๊ะ ไปซื้ออุปกรณ์ทำรองเท้าให้ลูกค้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
DZ Channel
สร้างเป็น
สร้าง วันนี้ก็เปิดตัวกันในรถอีกแล้ว
วันนี้ก็จะเป็น vlog นะจ๊ะ
ว่าคือ
ก็คือแบบว่าเราถ่ายแบบยังไง ไปเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่ายังไงดีวะ
อ้าว
<laughs>
อะไร
เขาเรียกว่าไงนะ แบบเหมือนกับว่าถ่ายเฉยๆนี่แหละไม่มีอะไรหรอก
โอ้ อ๋อ คือถ้าพูดเป็นภาษาอีสานก็คือบ่มีเวียกเฮ็ดเวียกว่าซั่นบ่มีเวียกอันนี้เป็นหยัง
ไม่รู้จะถ่ายอะไรแต่อยากถ่าย ก็คลิปที่แล้วที่ว่า เราจะไปซื้อของ แต่ว่าร้านเขาอะ ปิด แล้วอาทิตย์เนี้ยก็มาลุ้นกันว่าเขาจะเปิดหรือเปล่า
อะไร
เพราะว่านางไม่มีเบอร์ร้าน เบอร์ร้านหายไปไหนไม่รู้
เวลาเสีย หาบ่พ้อ
ตอนนี้ฟ้าฝนก็ครึ้มๆเหมือนอาทิตย์ที่แล้วเลย
เป็นใจเป็นใจบรรยากาศดี
แดดๆครึ้มๆอยู่
ไม่น่าทำงานคงน่านอน
ไม่น่าทำงานนะ อืม สองตัววุ่นวายอยู่ข้างหลัง นั่งกันไม่เป็น
ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลย ไม่รู้จะเปิดได้เปล่า
อ้าว กล้องไม่โฟกัสเลย อ่ะ นี่รถก็จะเยอะๆหน่อยวันอาทิตย์ คนหยุดก็จริงแต่ว่าเขาไปเที่ยวกันนะคะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้ถึงยัง ใกล้แล้ว พูดอย่างกับไม่เคยมาใกล้ถึงยัง
วันนี้ร้านเปิดจ้า มาไม่เสียเที่ยวนะจ๊ะ ร้านนี้นะจ๊ะ ไปซื้ออุปกรณ์ทำรองเท้าให้ลูกค้า
หอย
ไปแล้วเดินเข้าไปซื้อของแล้ว น่าจะไม่นานอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนางก็คงออกมา เมื่อก่อนร้านนี้นะเขาไม่ได้ขายกางเกงยีนนะ แต่ว่าเขาย้ายร้านจากที่อยู่แบบแถวแถว แถวแถวตรงนู้น เขาก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็ ขายกางเกงยีนด้วยนี่แหละเพิ่งเห็น ขายทั้งอุปกรณ์ทำรองเท้าต่างๆ หัวซิปกระเป๋าอะไรอย่างงี้ มาแล้วนางมาแล้ว เป็นไงบ้างจ๊ะ ครบไหมจ๊ะของ
ครบครับ เอากระเป๋าไว้ให้ พี่เขาส่งทำ ใบหนึ่ง
อ๋อแม่เขาทำเหรอ
อืม เปลี่ยนข้างในมันเปลี่ยนซับข้างใน
ซื้อของเสร็จแล้ว
กลับบ้าน อ๋อเลย
กลับบ้านเลยเหรอ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน
ไปกินข้าวร้านเดิม
ร้านที่ได้เยอะที่สุด
ได้เยอะจริงๆ แล้วราคาก็ ไม่ค่อยแพง ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าวนะคะ นี่ก็ถึงร้านข้าวแล้วนะคะ ร้านเขาจะอยู่ในแฟลต แฟลตยี่แปด แฟลตเกรียงไกรนะคะ นี่ห้องแรกเลย ถึงแล้ว ไป ตอนนี้ก็ซื้อข้าวแล้วนะจ๊ะใน
ออกหลังรถมันหน้าคว่ำไหมดูดิ ป้าวางไว้ ถ้ามันนั้นก็เหยียบเอาไปท้ายกระบะก็ได้
จะกิ้งไหมเนี่ย ข้าวเนี่ย โอเค เหยียบมา เมื่อกี้เด็กมัน เล่นลูกบอลน่ะ เขาเลยบอกเดี๋ยวก็โดนหัวหรอกตะโกนกันไป โอ้ดี ไม่โดนหัว ไปค่ะ ช่างจะได้ไปทำงานต่อ ช่างยังไม่ได้กินข้าว รอไปกินอยู่ร้าน ช่างกำลัง อยู่กับงานนะจ๊ะ
งานด่วน
ด่วนนี่เสร็จทันหรือเปล่านะ
บ่
อ๋อ ไหนดูวันนี้ทำอะไร กำไร นี่นะคะก็ขายแค่ตรงนี้ ไม่กวนช่างละให้ช่างทำงานดีกว่า ตอนนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ ดูสภาพช่าง มันเป็นยังไง ถึงกับซัดน้ำเย็น
มันเหนื่อย
เป็นไง อ๋อเนาะ
หัวยุ่งเหยิงหมด
ไปไปไป หิวข้าวแล้ว ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืม
ให้กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย